กัญจนาก็อยู่ในวงการช้างนะมายาวนานนะ แล้วสื่อสารออกมาเนี่ยเหมือนพยายามส่งสัญญาณเหรอฮะว่าเออต้องต้องถอดบทเรียนการเลี้ยงช้างหลังจากนี้
คือ ค่ะ ค่ะคือเรียนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการช้างคนเดียวที่ไม่เคยมีรายได้จากช้างไม่เคยมีอาชีพเกี่ยวกับช้างเลยอะนะคะ
ครับครับ
แล้วก็มีแต่จ่ายเงินเพื่อช้างแต่ก็รักช้างมาก
ครับ
ในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียนว่าดิฉันเนี่ยเคยใกล้ชิดกับทุกฝ่ายของคุณแสงเดือนเนี่ย เมื่อสิบสิบปีเศษที่แล้วมาเนี่ยดิฉันไปที่ปางของคุณแสงเดือนทุกเดือนเลยนะคะแล้วก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อเพื่อคุณแสงเดือนเพราะรักเธอมากนะคะแล้วก็
อ๋อ ครับ
ชื่นชมแบบว่าคอยตามวิธีการเลี้ยงของคุณแสงเดือนทุกอย่างเลยอะนะคะแบบแล้วก็
ครับ
โกรธโกรธปางอื่นแบบคุณแสงเดือนเปียบเลยทุกอย่างแบบไปตามเธอหมดเลยอะผ่านมาแล้วอะค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันมีเหตุเหตุเกิดขึ้นอันนึงซึ่งก็ไม่ขอเล่าอะนะคะทำให้ต้องถอยออกมาแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะยอมเปิดตามองเอ่อวิธีอื่นๆด้วยซึ่งก็ทำให้ได้ตระหนักนะคะว่ามันไม่มีวิธีเลี้ยงแบบสุดโต่งทางไหนที่ดีทั้งที่ดีที่เหมาะสมมันต้องเป็นทางกลางๆทีนี้
ครับครับ อ๋อ
ประเด็นแรกเนี่ยขอเรียนก่อนนะคะว่าที่คุณแสงเดือนบอกว่าเพราะปางอื่นเขาไม่ท่วมอ่ะเขาท่วมนะคะ
ครับ
อืม
ปางแถวนั้นท่วมหมดแต่ว่าเขาขนย้ายช้างออกมาก่อนนะคะเห็นว่าแม้วันที่สามวันที่สี่เนี่ยทางปาง ของคุณแสงเดือนก็ยังขายทัวร์อยู่เลย
โอ
นะคะมัน
้
อืม
ยังขายทัวร์ให้นักท่องเที่ยวอยู่เลย
ปางอื่นเขาอพยพกันแล้ว
เขาอพยพกันแล้วค่ะแม้อ่าอย่างปางเล็กๆที่ เขาก็พาช้างเขาเดินออกมาตั้งแต่วันที่สามแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่คุณแสงเดือนพูดเรื่องโซ่เนี่ยก็อยากจะเรียนว่าโซ่เนี่ยที่คนที่เขาเอ่อปางอื่นที่เขาใช้เขาไม่ได้คือล่ามตลอดเวลานะคะ
ครับ
เขาใช้วิธีเลี้ยงที่เขาเรียกบอกว่าผูกมัดยัด ผูกมัดมัดแล้วก็ย้ายเปลี่ยนจุดนะคะคือเขาก็ปล่อยช้างเดินอะไรปกติเนี่ยแต่ยามที่เวลาถึงตอนที่ต้องพักหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมัดโซ่ยาวๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะคุมช้างไม่ได้แต่ว่า
ครับ
ช้างทุกเชือกของปางอื่นเนี่ยเขาจะมีควานประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุอะไรเนี่ยควานเข้าถึงได้ตลอดแล้วขอ
อ๋อ
อืม
ตะขอที่เขามีเนี่ยเมื่อก่อนดิฉันก็ฟังตามคุณแสงเดือนหมดนะคะแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าตะขอเนี่ยเขาก็ใช้กรณีจำเป็น
ครับ
เพราะว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่บางทีเราไม่รู้อารมณ์เขาอะนะคะก็ก็จะใช้เมื่อมันเกิดเหตุไม่ใช่จะจิกตีอยู่ตลอดอย่างนั้นน่ะนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ประเด็นที่พูดเรื่องเรื่องคุณแสงเดือนจะพูดแต่เรื่องโซ่เนี่ยก็เรียนว่า
อืม
คือปางอื่นที่เขาใช้โซ่เขาก็ไม่เวลาน้ำมาเขาไม่เขาไม่ล่ามโซ่ไว้จนให้ช้างตายคาโซ่หรอกค่ะ
ครับครับ
เขาไปตรวจออกมาก่อนอยู่แล้วไม่ใช่ว่าถ้ามีโซ่ผูกเนี่ยแล้วช้างก็คงจมน้ำตายมันไม่ใช่แล้วก็ปรากฏว่าทุกทีมทุกคนที่ไปช่วยเหลือที่ปางของคุณเล็กเนี่ยก็คือปางที่คุณเล็กว่าเขาทุกปางเลยอะ
อื
ที่เข้าไป
อ๋อ
ม
ช่วยอะค่ะเพราะว่าควานของทางปางของคุณเล็กเนี่ยแพนิคไปหมดแล้วทำอะไรไม่ได้อะนะคะคือถ้าตอนนั้นเนี่ยแต่ละเชือกของคุณเล็กอะมีควานประจำเนี่ยเขาก็จะเข้าหาช้างของเขาทันทีเลยแล้วก็พาเดินออกมาได้แต่ความที่ช้างไม่เคยมีควานประจำอะนะคะเขาก็จะแยกย้ายกันไป
ครับ
สารแบบไม่รู้ทิศไหนทิศไหนอ่ะจะทำให้อย่างน้องฟ้าใสเนี่ยก็ไหลไปตามท่ออุโมงค์ผันน้ำน้องก็ซึ่งอันนี้ดิฉันก็เสียใจมากอะนะคะ
ครับ คุณกัญจนาก็เลยบอกว่าต้องไม่ถืออีโก้หรือไม่ต้องไม่ยึดตัวตนนะ
อืม
ถูกค่ะต้อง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 เปิดใจซึ่งกันและกันอะนะคะคือคุณเล็กเลี้ยงอ่ะส่วนมากคุณเล็กก็จะเลี้ยงช้างแก่ช้างชราช้างเพศเมียเพราะว่าอ่าคืออันนี้คุณเล็กเขาก็เล่นกับเรื่องเงินบริจาคอะนะคะอันนี้ก็เข้าใจอะนะคะแต่ว่าช้างในในโลกนี้มันไม่ได้มีแต่ช้างแบบนั้นนะคะมันมีช้างเพศผู้
ใช่ไหม ครับ
อืม
ด้วยมีช้างอื่นๆด้วยแล้วเราจะเลี้ยงเขายังไงปล่อยเสรีมันไม่ได้เลยอะค่ะมันต้องมีการฝึกให้เขาให้เขาฟังคำเวลาจะรักษาพยาบาลอย่างเทศบาลเนี่ยค่ะศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยลำปางที่เลี้ยงสักสุรินทร์เนี่ยเขาก็มีการฝึกแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาฝึกแบบเขาเรียกว่าฝึกบวกนะคะ
ครับ
positive reinforcement ก็คือทำถูกให้รางวัล
ครับ
ไม่ใช่ในอดีตยอมรับว่าในอดีตเนี่ยมีการฝึกแบบทารุณคือทุบตีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ยอมแล้วนะคะก็ต้องใช้การฝึกแบบบวกทำไมต้องฝึกถามว่าทำไมต้องฝึกฝึกก็เพื่อว่าเวลาจะรักษาพยาบาลเขาเช่นจะต้องเจาะเลือดหรือว่าจะต้องตรวจขาอะไรเนี่ยก็จะบอกเขาให้เขายกขาให้ดูหรืออะไรอะทำได้แต่ถ้าไม่ได้รับการฝึกเลยเนี่ยมันทำอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ รักษาเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยเข้าหาไม่ได้เลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นการเลี้ยงแบบแบบสุดโต่งแล้วปางของคุณคุณเล็ก
รวมทั้งเนี่ยเวลา สุดโต่ง ควานเข้าไม่ได้ก็เนี่ยถึงได้บอกว่าควานปางอื่นที่เข้าไปช่วยปางคุณเล็กเนี่ยเสี่ยงชีวิตมากนะคะเพราะว่าช้างเหล่านั้นเนี่ยไม่รู้จักกันเลยแล้วไม่เคยถูกฝึกเลยเขาก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษของควานทั้งหลายเนี่ยเราก็เสี่ยงเข้าไปช่วยอะค่ะคือถ้าพวกนี้ไม่เข้าไปช่วยจะตายเยอะกว่านี้นะคะ
อืม ค่ะ อื
ที่คุณเล็กบอ
อ๋อ
ม
กว่าถ้าล่ามโซ่จะตายเยอะกว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่อะค่ะถ้าเขาทางคนอื่นไม่เข้าไปช่วยเนี่ยจะตายเยอะกว่านี้เพราะว่าควานคุณเล็กเขากระเจิดกระเจิงไปหมดแล้วทีนี้ถามว่าวิธีการเลี้ยงแบบไหนถึงจะเหมาะสม
อื ม
เออ
อืม
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันมีเรื่องการทารุณเนี่ยอันนี้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยถึงได้พยายามผลักดันนะคะเรื่องพระราชบัญญัติการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ตั้งออกมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดรวมทั้งมีมาตรฐานปางช้างซึ่งเพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อเดือนสิงหาคม
ครับ
สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมานะคะมาตรฐานปางช้างแล้วก็มีกฎสวัสดิภาพว่าด้วยสวัสดิภาพช้างออกมาตั้งแต่ปีสองห้าหกสามคือกฎหมายเหล่านี้ถามว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างอย่างเช่นกฎหมายว่าด้วยการจัดสวัสดิภาพช้างเนี่ยก็จะบอกว่าหนึ่งนะคะแบบมันมีเยอะอะค่ะหาใน Google ได้
ครับ ครับ
เอ่อช้างจำนวนทำงานในต่อวันคือก็ต้องยอมรับว่าคนก็ยังใช้ช้างทำมาหากินเนาะเพราะว่าอย่างชาวอีสานจำนวนมากเขาก็มีช้างเป็นมรดกสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเขามีอาชีพอยู่กับช้างช้างเลี้ยงคนคนเลี้ยงช้างนั่นแหละค่ะ
ครับ
ถามว่าก็ต้องมีการกำหนดนะคะชั่วโมงทำงาน
อ่า
น้ำอาหารต้องบริบูรณ์ต้องดูตรวจสุขภาพอยู่ตลอด
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้อนผมพาคุณกัญจนาย้อนมานิดเดียวคือวันเกิดเหตุช่วงนั้นเนี่ยปางอื่นอพยพทันหมด
อายุ ทันหมดค่ะ
ไม่ได้ท่วมปางเดียวปางคุณเล็กไม่ใช่นะ
ไม่มีปางไหนมีปัญหา
อ่า
ไม่ใช่ค่ะมีปางอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีช้างตายเลยไม่มีไม่มีเคออสไม่มีโกลาหลใดๆเกิดขึ้น
เพราะว่าควานก็จะควบคุมขึ้นไปเลยพากัน
ควบคุมขึ้นไปเลยแล้วที่สำคัญคือเขาฟังทางการที่บอกมาตลอดแล้วเขาอพยพก่อนตั้งแต่วันที่สามสามตุลาค่ะตั้งแต่เนิ่นๆเลยอะค่ะแต่
ค่ะ
อ่า
อย่างที่ดิฉันทราบเนี่ยเราก็มีมีคนส่งส่งข้อหลักการมาให้ดูว่าแม้แต่วันที่สี่อะคุณเล็กยังยังขายทัวร์เข้าปางอยู่เลย
ทั้งที่คุณจริงคุณเล็กก็ต้องรู้ว่าปางเราเนี่ยอพยพยากที่สุดเพราะว่าเพราะว่าคำเราไม่ได้สอนให้เขาฟังคำสั่งซ้ายหันขวาหันใช่ไหม
ถูกแล้วก็ ถูกแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วเป็นปางที่อยู่ต้นน้ำด้วย
อื
อ๋ออันตราย
ครับ
มค่ะ
ในสาย
ที่สุด
ครับ
ค่ะ
ทางทาง
อันตรายที่สุด
ทางคุณกัญจนาได้มีโอกาสคุยกับคุณเล็กแสงเดือนหรือยังฮะหลังเกิดเหตุการณ์นะฮะ
จริงๆอะนะคะวันเกิดเหตุวันแรกที่ได้ได้โพสได้เห็นโพสต์ขอความช่วยเหลือดิฉัน ตกดิฉันแบบว่าเป็นกังวลห่วงมากก็โทรหาเขาเลยอะค่ะ
ครับ
โทรหาคุณเล็กเลยแบบว่าแบบห่วงใยมากเลยนะอะไรเนี้ยคุณเล็กเขาบอกว่าให้ช่วยพูดกับคุณหมอต้อมที่คชบาลให้มายิงยาให้ให้ช้างหน่อย
อืม
แล้วก็ดิฉันก็ติดต่อให้เลยอะนะคะแต่หมอต้อมบอกว่ายิงไม่ได้คือยิงยาช้างในน้ำเนี่ยอันตรายมากถ้างวงเขาตกอะ
อ๋อ ครับ
จมน้ำอะเขาตายเลยอะค่ะก็ต้องใช้วิธีอื่นนะคะแล้วก็
อืม
อ๋อ
อันหนึ่งที่บอกบอกว่าเรียกช้างดุช้างดุเจ็ดเชือกอะนะคะ
ครับ
ขอขอแก้ข้อความแทนแทนช้างหน่อยค่ะเขาเป็นแค่เป็นช้างเพศผู้อะค่ะไม่ใช่ช้างดุอะค่ะแต่วิธีเลี้ยงช้างเพศผู้ของคุณเล็กซึ่งมีน้อยมากอะนะก็คือคือแกจะกักในคอกตลอดอะค่ะก็จะไม่ได้
อื ม
อ๋อ
เดินไปไหนเลยอะค่ะวิธีเลี้ยงช้างผู้ของคุณเล็กอะค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
อืม
ขณะที่ช้างช้างแก่อะไรพวกนี้ก็ให้เดินใช่ไหมฮะไปอย่างอิสระ
ให้เดินค่ะเพราะว่าเขาจะควบคุมได้ง่ายกว่าก็ช้างแก่ช้างชราช้างผู้หญิงอะไรเนี่ยมันควบคุมง่ายกว่าส่วนช้างผู้อ่ะคุณเล็กเขาจะไม่ค่อยรับอะค่ะก็นอกจากช้างที่พอดีเกิดในปางเขาแล้วเป็นตัวผู้อ่ะก็มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดเชือกเนี่ยค่ะ
อืม เอ๊ะเท่าที่ผมฟังดูเธอก็บอกว่าเธอมีควานนะทุกตัวนะทุกเชือกนะ
ไม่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 ทุกตัวค่ะเขาจะเป็นควานอะดูดูช้างเป็นกลุ่มค่ะเพราะว่าดิฉันก็
เอ้าเหรอฮะ อ๋อซึ่งโดยหลัก เวลาทำปางช้างต้องมีควานประจำแต่ละเชือกแต่ละเชือกเลยใช่ไหม
ถูก ใช่ต้องมีค่ะต้องมีประจำเชือกค่ะอืม
ค่ะ แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้อะค่ะ ในเมื่อตอนนี้คุณกัญจนาบอกว่าคือก็การมันเหมือนเคยสนิทกัน แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ดังนั้นจะมีการต้องแต่งตั้งตัวแทนหรือเป็นหน้าที่กรมปศุสัตว์ที่จะเข้าไปพูดคุยแล้วก็วางมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีกไหมคะ
เอ่อคือที่ฟังคุณเล็กให้สัมภาษณ์เนี่ยแกก็ยังยึดมั่นในการเลี้ยงแบบนั้นน่ะนะคะเออ
แกไม่เปลี่ยนนะเออ
อืม
ก็อันนี้เราก็พูดยากค่ะดิฉันก็ไม่รู้ว่าภาครัฐจะจะ <laughs> จะมีพลังแค่ไหนที่จะไป อ่าตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุยอะค่ะ ก็คงจะลำบากอยู่อะค่ะ แต่เห็นแกว่าจะย้ายไปอีกจุดหนึ่งที่ไม่ไม่เจอน้ำอันนี้ก็ คงเป็นสิทธิ์ของของคุณเล็กเขาอะค่ะแล้วก็
เอ้ผมเดี๋ยวผมถามนิดนึงครับไม่รู้เกี่ยวไหมครับว่าไอ้ไอ้แนวทางเนี้ยบางทีฝรั่งฝรั่งชอบและบริจาคเงินเยอะก็ต้องยึดแนวทางอิสระเสรี
ถูกค่ะ ถูกเลยค่ะ
อย่าไปทรมานมัน
อืม
ถูกเลยค่ะ อันนี้ก็คือเอ่อคุณเล็กเขาได้เงินบริจาครอบโลกเยอะมากอะค่ะ
เออ
แล้วก็มันเป็นภาพขายที่ที่ที่เป็นแบบนี้ เมื่อกี้ได้ฟังทางท่านพิธีกรพูดบอกว่าการเลี้ยงช้างกระแสหลักอ่าของเราคือแบบเลี้ยงแบบที่เป็นสืบทอดกันมาใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ต้องเรียนว่าด้วยอิทธิพลของฝรั่งอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อันเนี้ยพวกเนี้ยตอนเนี้ยพวกที่เขาเลี้ยงช้างแบบเดิมหากินกับช้างแบบเดิมแทบจะแย่ไปหมดแล้วค่ะ กลายเป็นโดนแบนโดนแอนตี้ไปหมดแล้วค่ะจะต้องไป
อืม
อ๋อ
ช้างแบบอย่างของคุณเล็กไปหมด
พวกนี้ใช้ขอสับช้างใช่ไหม
คือเรียนว่าเดี๋ยวนี้
ทรมานช้าง เออ
ขอสับช้างอะไรเนี่ยเอ่อดิฉันไม่คือน้อยมากแล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ยดิฉันก็บอกในเพจตลอดว่าอย่าให้รู้นะ รู้นี่ตามเอาเรื่องถึงที่เลย หรือการเอาช้างมาเล่นเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีแล้วไอ้ที่ขอที่เขาถือเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องเรียนว่าคือคนก็ต้องมีความปลอดภัยด้วย ช้างก็ต้องปลอดภัยนะคะ ขอเนี่ยถือไว้กรณีมันเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ เช่นช้างอาจจะวิ่งเตลิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ถือเพื่อจะจิกตีอยู่ตลอด นอกจากไปเจอไอ้คนที่มันไม่ดีจริงๆอะนะซึ่งอันนั้นน่ะก็อย่าให้รู้นะ รู้นี่เอาเรื่อง
อืม
อืม
เต็มที่เหมือนกัน อันนี้ก็รับไม่
ค่ะ
อาจารย์คุณกัญจนาบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าพลอยทองฟ้าใสเนี่ยมันไม่ใช่เกิดมันไม่ใช่เรื่องที่
ได้ค่ะ
คาดไม่ถึงคือวางแผนป้องกันได้
คือถ้ามีควานประจำอะค่ะ ก็ไม่น่าจะเกิดเหตุนี้อะนะคะ ถ้ามีควานประจำ เพราะว่าควานก็จะบุกพุ่งเข้าไปหาตัวช้างที่อยู่ในความดูแลของตัวเองทันทีเลย เขาจะรู้เลยว่าช้างนี่ของเขา
แล้วตาบอดด้วยนะ โอ้ยิ่งหนีลำบาก
คือตาบอดหรือไม่บอดเนี่ย มันไม่ได้ประเด็นถ้ามีควานประจำ เพราะว่าตาบอดหลายเชือกเนี่ยเขามีความประจำ
อ๋อ
คือช้างเนี่ยต้องเรียนว่าสัมผัสทางทางงวงเขาเนี่ยบางทีมันมาทดแทนตานะคะ ช้างหลายเชือกค่ะที่ตาบอด
อ๋อ
อ่า แต่ว่าเขามีสัมผัสที่อื่นที่มาชดเชยที่ดีมากอะค่ะ คือขอให้มีควานเถอะค่ะ เขาเขาพากันออกมาได้อะค่ะอืม
อ๋อ
อย่างน้องฟ้าใสเนี่ยที่เห็นมีการบอกว่ามีการไปช่วยแม่ พลายทองแม่แม่แม่พลอยทองอะไรก็ เออ อันนี้ดิฉันก็ฟังหูไว้หูแล้วนะคะ เพราะว่า
ที่บอกว่าออกมาได้แล้ว
อืม
แต่ร้องเรียกใช่ไหมคะ แล้วเหมือนเข้าไปช่วย
เอ่อ อันนี้ต้องฟังหูไว้ต้องฟังหูไว้หูค่ะ เพราะว่าการสร้างสตอรี่เหล่านี้มันเรียกเงินได้เยอะอะค่ะแล้วดิฉันก็ผ่านมาแล้ว
อืม
ผ่าน
อืม
เหตุผ่านการถูกสตอรี่เหล่านี้ครอบงำมาเยอะแล้วอะค่ะ ในขวบปีแรกที่ที่ดิฉันผ่านมานะคะแล้วก็ดิฉันก็
มันแล้วก็เลยกลายเป็นวิธีการนี้มันก็เลยยังไงมันถูกแอนตี้จากปางอื่นๆด้วยเพราะถ้าที่ผมติดตามดูเนี่ยมันเหมือนกับมีความขัดแย้งกันเองระหว่างปางซึ่งเลี้ยงไม่เหมือนกันด้วย
คือทุกตอนนี้ทุกคนเขาก็พยายามว่าแบบเออเอาวิถีใครก็วิถีตัวเองไม่อยากยุ่งด้วยแล้วอะนะคะ แต่ก็อย่างที่เรียนนะคะ
อืม
ว่าพอเกิดเหตุเพศภัยเนี่ย ทุกคนก็วางความคิดหรือว่าอาจะเป็นมีขัดแย้งอะไรยังไงเขาก็วางหมดก็ทุ่มไปช่วย คือดิฉันไม่เคยเห็นความร่วมมือขนาดนี้เลยอะ
ครับ
ทุกปางรอบๆอ่ะที่ที่มีประเด็นอะไรกันเนี่ยเขาวิ่งไปช่วยหมดเลยอะค่ะ
อา ไปช่วยคุณแสงเดือน เออ
ทุกบอกแม้แต่ปางแม่แตงซึ่งจริงก็เป็นพี่น้องกันเองอะแต่เขาก็ขัดแย้งกันมาตลอดเป็นปางใหญ่ อันนี้เป็นปางหลักเลยที่ช่วยรวมทั้งทางพัทละฟาร์มก็เป็นปางหลักที่
อืม
ครับ
ก็มีข้อขัดแย้งกันเนี่ยเป็นสองสองแกนหลักเลยที่ช่วยรวมทั้งควานต่างๆ นี่
ค่ะ
ทุ่มช่วยเต็มที่เลยหมอคัชบาลหมอมชเต็มที่หมดเลยค่ะ ไปช่วย เพราะว่าเราเห็นแก่สัตว์อะค่ะ
อืม สุดท้ายชีวิตของช้างก็สำคัญที่สุดนะคะ
อ๋อ
สำคัญค่ะ คือเราต้องรักช้างด้วยด้วยแบบความรักจริงๆอะค่ะ แล้วก็ดิฉันเรียนอะนะคะ ว่าบางทีเนี่ยพี่น้องประชาชนเห็นว่าช้างอ้วนดูอ้วนสมบูรณ์ดูน่ารักดูดีจังเลยน่าจะสุขภาพดีไม่ใช่นะคะ ช้างอ้วนไม่ใช่ช้างดีเหมือนเหมือนคนอะค่ะคนอ้วนเนี่ยสุขภาพไม่ได้ดีนะคะ
ครับ ครับ
คุณหมอทุกคนนะคะบอกว่าช้างอ้วนไม่ดีสเกลสามคือเขาเขาจะแบ่งเป็นสเกลในห้านะคะสามในห้าเนี่ยพอไหวแล้วแต่ว่าหมิ่นสุดแล้ว แต่ถ้าสี่ในห้านี่แย่แล้วอ้วนแล้ว
อืม
อา
ช้างอ้วนไม่ได้ดีค่ะ
อืม ค่ะ
ต้องช้าง
เออ
ค่ะ
ที่รูปร่างกำลังพอเหมาะ เพราะนั้นเนี่ยอย่าการถ่ายภาพช้างอ้วนดูสมบูรณ์เลี้ยงดีเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ผิดหมดเลยค่ะ
โอ
อืม โอ้ได้ความรู้อีกเยอะเลย
้ เออเพราะฉะนั้นหลังจากนี้
อืม
คือ
อืม
เราก็มีความรู้น้อยด้วยนะ สังคมอาจจะได้เรียนรู้นะจากเหตุการณ์นี้นะ
ค่ะ
อย่างน้อยนะคุณกัญจนา
ค่ะ
จะได้เรียนรู้ว่าเออจริงๆมันควรจะเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ มันต้องทางสายกลางๆอะค่ะ ก็คือเอ่อไม่โซ่ไม่ตะขอเลยก็ไม่ดีค่ะ โซ่ตะขอเนี่ยที่เขาใช้ก็คือใช้เป็นเวลานะคะ ไม่ใช่ตลอด แล้วถ้าใครทารุณช้างโดยนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ให้กฎหมายไม่ให้แล้ว แล้วก็ดิฉันก็ตามจี้ทุกทุกรายที่ทำละเมิดต่อสัตว์นะคะ
ครับ
มันต้องปฏิบัติตามกฎมาตรฐานปางช้างแล้ว
ค่ะ
แต่บางทีเวลาเกิดน้ำป่าก็ต้องคุมมันให้ได้อะ
ก็สวัสดิภาพ ต้องคุมได้ค่ะ เนี่ยวันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์เลยว่าการเลี้ยงช้างมันต้องแบบ อืม พอเหมาะอะค่ะพอเหมาะ
อ่า
อืมค่ะ
อย่างน้อยก็เปิดต้องเปิดใจรับฟังแนวทางต่าง
อืม ต้องต้องเปิดใจรับฟังค่ะ เพื่อว่าเพื่อเพื่อเพื่อช้างแล้วก็สัตว์ที่เรารักอะนะคะ เพราะว่าสัตว์อื่นน่ะมันยังอพยพง่ายใช่ไหมคะยังอุ้มออกมาได้อะไรออกมาได้
ๆครับ
แต่ช้างเนี่ยมันไม่ง่ายอะค่ะ
อืม
มันยากมากอะค่ะ
อืม